สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ตัวแทนจำหน่ายเจ้าหนึ่งที่ ถ้าเป็นคนยุคใหม่เนี่ยนะครับอาจจะไม่คุ้น หรือคนที่ไม่อยู่ในวงการยานยนต์เนี่ย ก็คงไม่คุ้นเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนช่วงประมาณอายุ สามสิบ กว่าๆเนี่ย แล้วก็อยู่ในวงการรถยนต์เนี่ย อาจจะคุ้นชื่อนี้กันอยู่บ้างก็คือกลุ่มพระนครยนตการนะครับ หรือ PNA Group นั่นเอง PNA เนี่ยคือจะเป็น Dealer Distributor นะครับหรือ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เนี่ยมามากยี่ห้อ มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะครับ จากที่เห็นเนี่ยถ้าเป็นปัจจุบันนะก็ประมาณ แปด แบรนด์ ทั้งหมดเนี่ย แปด แบรนด์ สามสิบสอง โชว์รูม นะครับเป็นโชว์รูมในยุคปัจจุบันที่กลุ่มพระนครยนตการเนี่ยนำมาบริหารนะครับ อันดับแรกเนี่ยคือยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นของฮุนไดนะครับ ก็มาจากพระนครยนตการ ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะ ปี สามสิบห้า เนี่ยเป็นการกำเนิดของฮุนไดแต่ว่าคนไทยอาจจะไม่คุ้นนะเด็กยุคใหม่เนี่ยหลายคนอาจจะทันที่เป็นแบบรถตู้รถ เอส ยู วี รถที่แบบว่าครอบครัวนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแบบนี้นี่แหละ ในชื่อตัวแทนเนี่ยจะเป็น United Auto Sales นะครับนำเข้ามาหลากรุ่นเลยตั้งแต่ Elantra Sonata Excel เป็นต้น นะครับประมาณนี้เลย ยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็น จุดกำเนิดรถยนต์เกาหลีในประเทศไทยนะแต่ว่าก็ไม่ปังมากเท่าไหร่ เมื่อถึงปี สองห้าสี่ศูนย์ เนี่ย บริษัทแม่ก็ บางค่ายนะย้ำว่าบางค่ายก็ดูย่ำแย่เช่นกัน ก็เลยถอนฮุนไดเนี่ยออกจากตลาดประเทศไทยนะก่อนที่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย นะครับก็จะมีบริษัทแม่ของฮุนไดเนี่ย ทำการบริหารต่อนะ ยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบรถตู้ไปแล้วนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยถือว่ามาหลายแบบมาก โดยเฉพาะรถยนต์นั่งเนี่ยอย่าง เอเวนตรานะครับเอเวนตราเนี่ยปัจจุบันก็ถือว่า พอเจออยู่บ้างแต่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ
เปิดมิติใหม่แห่งยนตรกรรมด้วยรถยนต์นำเข้าสามรุ่นที่มาถึงเมืองไทยแล้ว โซนาต้างามสง่าในทุกลีลาการขับขี่ Excel เฉียบขาดในขนาดและสมรรถนะ เอลันตรา รูปลักษณ์และเทคโนโลยีที่ล้ำลึก ฮุนไดคุณภาพที่ตอบรับทุกความรู้สึก สัมผัสสุนทรียภาพทั้ง สาม รุ่นได้ที่ United Auto Sale และโชว์รูมฮุนไดใกล้บ้านคุณ
เท่าที่จำความได้นะสมัยนั้นเท่าที่ไปอ่านมาเนี่ยคือยุคแรกๆนะครับจะให้โรงงานของบางชันเนี่ยทำการทดลองประกอบฮุนได แต่ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคันที่เล็กสุดของมันก็จะเป็น Excel นะ แต่เป็นไปได้ว่า Elantra เนี่ยอาจจะมีการประกอบเข้าไปด้วยก็เป็นได้นะครับ ไปดูที่ Hyundai Excel กันบ้างนะฮะ Excel เนี่ยถือว่าจะเป็น Mitsubishi Champ ของประเทศเกาหลีนะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยจะดู ดูไม่ค่อยจะสวยเท่า Lancer Champ มากเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันจะมีความโค้งมนตามสไตล์ของเกาหลีพอสมควรนะครับ ยุคนั้นเนี่ยจะมีแค่ สาม ประตู และก็ สี่ ประตูที่ทำการนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าก็จะมีการทดลองประกอบในประเทศที่โรงงานบางชัน General Assembly หรือ บี จี เอ ซี ออกมานั่นเองนะครับ แต่ก็จำนวนไม่มากเท่าไหร่ มาดูยี่ห้อต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นตัวตึงของพระนครยนตการนะครับ โดยกลุ่มพระนครยนตการเนี่ย เท่าที่มีความใกล้เคียงมากที่สุดก็จะเป็น จี เอ็ม หรือ General Motor นะ ตั้งแต่บางชันด้วยนะครับ ก็คือ Opel นะ ยุคนั้นเนี่ย Opel เนี่ยคือแบบว่าเป็นตัวตึงของพระนครยนตการนะครับ จะมีการนำเข้ามาหลายรุ่นเลย แต่ก็หายากพอๆกันในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็น Kadett ยุคนั้นต้องเป็น จี เอส ไอ เท่านั้น เป็นตัวแรงที่สุดนะ เป็น สาม ประตูตึงๆออกมานะครับ ปัจจุบันก็ถือว่าหายากพอสมควรแล้วนะครับ ความแรงที่เหนือระดับเนี่ย ศูนย์ถึงร้อยภายใน แปดจุดห้า วิ เครื่องยนต์จะเป็น สองพัน ซีซี นะครับ หัวฉีดเป็นโมโทนิกของบอสประเทศเยอรมัน ก็ถือว่าโหดพอตัวนะครับ แต่ยุคนั้นเนี่ยจะไม่มีตัว ห้า ประตูนะ จะมีแค่ สาม ประตูกับ สี่ ประตูก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มีการประกอบในประเทศไทยด้วย ก็คือโรงงานเจ้าเก่าในเครือก็คือบางชัน General Assembly ออกมานั่นเอง จากกาเด็ตเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นที่ออกมาด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่น Opel Omega ในประเทศไทยเนี่ยจะมีทั้งตัวแวกอนกับซีดาน สี่ ประตูออกมาด้วยเช่นกัน จะมีความเป็น Vauxhall และก็ Isuzu Aska ไปในตัว แต่ตัวถังที่ขนาดใหญ่กว่านะครับ เป็นรถที่นำเข้ามาทั้งคันนะ ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยนะครับ ถือว่าหายากมาก จะมีสองโฉมก็คือคันนี้จะเป็นโฉมแรกสุดเลย ออกมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนะ แล้วก็จะเป็นโฉมที่สองที่มีการปรับหน้าตาใหม่ ดีไซน์ใหม่ให้ดูโค้งมนกว่าเดิม Opel ถือว่าเป็นต้นกำเนิดแห่งเชฟโรเลตในช่วงปี สองพัน นะครับ แต่มาถูกออกมาเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่มีการนำเข้ามาโดยกลุ่มของพระนครยนตการ รุ่นที่ขายดีอีกรุ่นเนี่ยก็จะเป็น Astra นะ โดยเฉพาะเป็น ห้า ประตูออกมานะครับ Opel Astra เนี่ยถือว่าจะเป็น ยุคทองของ Opel อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นได้ อย่าลืมอีกรุ่นนะครับ ถือว่าคุณมาไม่ถึง Opel Corsa นะครับ ออกมาด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน Astra ในบ้านเราเนี่ย คือจะมีทั้ง สาม ตัวเลยก็คือ Wagon นะครับ Wagon แฮชแบ็ก ห้า ประตู ซีดาน สี่ ประตูออกมาทั้งหมดนะ แต่ที่เจอเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Wagon กับซีดาน สี่ ประตูนะครับ แล้วก็ ห้า ประตูก็ถือว่าพอตัวอยู่นะ Opel เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยอยู่ช่วงหนึ่ง แต่แค่มันจะเป็นช่วงสั้นๆของยุคนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะมี Holden Holden นี่ก็ของพระนครยนตการนะครับ แบรนด์จากประเทศออสเตรเลียนะฮะ รุ่นที่ขายดีในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น Holden Karlée นะ ส่วนโฉมนี้ก็จะเป็น Holden Camira สานต่อมาจาก Isuzu Aska ซึ่ง Isuzu Aska เนี่ยก็ได้มาจากโฉมนี้นี่แหละนะครับ มีความใกล้เคียงกันนะ รุ่นที่ตำรวจใช้มากที่สุดเนี่ยขายยกล็อตยกฟีดเนี่ยก็จะเป็น Holden Karlée นะครับ ภาพจำของยุค เก้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นรถตำรวจทางหลวงสีแดงๆเหลืองๆนั่นแหละนะครับ ขายดีที่สุดของ Opel ก็จะเป็นอย่างที่บอกเลย Opel Corsa นะครับ เจ๋งที่สุดดีที่สุดต้องเป็น สาม ประตูนะ ดีไซน์ถือว่าสวยกว่าโฉมอื่นนะครับผม มันดูออกแนววัยรุ่นมากกว่านะ แต่ก็ยังว่านะครับ แต่ก็ยังว่านะขายดีในช่วงสั้นๆ บวกกับแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าขายดีพอสมควรนะครับ อีกอย่างก็คือสภาพเศรษฐกิจช่วงนั้นเนี่ย มันก็เลยอาจจะไม่ได้ไปต่อในอนาคตซะทีเดียวนะครับผม
ไม่ใช่แค่ความคล่องแคล่วปราดเปรียว แต่โลดแล่นบนความปลอดภัยสไตล์เยอรมัน
มนต์สะกดใหม่ทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Opel Astra ศาสตร์และศิลป์แห่งเทคโนโลยีชั้นสูงจากเยอรมนี Opel Astra ซีดานและคาราวาน รถนำเข้าจากเยอรมนี กล้าให้คุณพิสูจน์ Opel ยนตรกรรมเยอรมัน เพื่อคนไทยวันนี้
ต่อไปนะฮะ อันนี้คือมันจะดูยุคใหม่หน่อยก็คือโปรตอนนะครับ โปรตอนเป็นแบรนด์รถยนต์ของประเทศมาเลเซียฝั่งใต้ของเรานั่นเองนะครับ ยุคนั้นเนี่ยทางพระนครยนตการจะนำเข้ามาเกือบทุกโฉมเลยนะครับ อย่างเช่นคันแรกเนี่ยจะเป็นโปรตอนซาก้านะฮะ เป็นเก๋งซีดานสี่ประตูที่ดูบ้านๆไม่ค่อยซิ่งมากเท่าไหร่ แต่ว่าจะเจาะกลุ่มเป็นรถแบบว่าราคาประหยัดออกมานะครับ จะถามว่ามันขายดีไหม มันก็ขายดีอยู่ช่วงแรกๆนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยกลับหาดูยากอยู่พอสมควรนะ แต่ก็ไม่ได้หายากมากทีเดียวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ขายดีที่สุดเนี่ยจะเป็นรถยนต์เจาะกลุ่มรถครอบครัวนะครับ อย่างเช่น โปรตอน เอ็กโซล่า ออกมาด้วยเช่นกันนะครับ มันก็จะขายดีในช่วงแรกๆของมันนะ แต่ว่าพอแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยมันเปิดตัวมาบ้าง มันก็เลยอยู่ยากนิดหน่อยนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความผิดของ ตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะ แต่ว่าอาจจะเรื่องของเอ่อรูปทรงเนี่ยอาจจะดูไม่เข้าตาคนไทยมากเท่าไหร่นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือ Exora เนี่ย มันก็พอเจอเยอะอยู่พอสมควร ย้ำว่าพอสมควรนะ มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่า รุ่นหลังๆเนี่ยคือรุ่นถัดมาเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสปอร์ตที่สุดเนี่ยก็จะเป็นโปรตอน Neo เป็นเก๋งแฮชแบ็กสามประตูของทางค่ายโปรตอน ก็พอเจอเยอะอยู่บ้างนะ เทคโนโลยีทุกอย่างของโปรตอนทุกรุ่นเนี่ย จะมาจากประเทศอังกฤษก็คือโลตัสออกมา ตามที่โปรตอนเนี่ยโฆษณาเอาไว้นะครับ เป็นจุดขายอย่างหนึ่งของโปรตอนที่ทาง พระนครยนตการเนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยให้คนไทยได้สัมผัสออกมานั่นเอง สมัยนั้นถือว่าออกมาเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ อย่างเช่นโปรตอน เจ ทู Neo Persona เป็นต้น เป็นรุ่นหนึ่งที่ทำให้โปรตอนเนี่ยมีชื่อเสียงในประเทศไทยแต่ว่าไม่นานมากเท่าไหร่ นะครับ อนาคตก็ไม่แน่ทางกลุ่มพระนครไม่ก็เครือของเขาเนี่ย จะนำชื่อเสียงโปรตอนกลับมาอีกครั้งก็เป็นได้ ใครจะไปรู้นะครับ ยุคก่อน Eco Car เนี่ยก็จะเป็นโปรตอนซีวีออกมาหรือซาฟวีนั่นแหละนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะ มันไม่จัดเป็น Eco Car ซะทีเดียว แต่ว่าจะเป็นเก๋ง city car คันหนึ่งของทางค่ายโปรตอนนะ เป็นเก๋งแฮชแบ็กห้าประตู ก็ถือว่าขายดีพอสมควรในยุคนั้น หลังจากที่กลุ่มโปรตอนเนี่ยหายไปยุติการทำตลาดในประเทศไทย แล้วกลุ่มพระนครยนตการไปทำอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะ เป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับรถญี่ปุ่น บางค่ายในประเทศไทย แล้วก็เชฟโรเลตนะ ถือว่ารวมๆเนี่ยก็จะมี Isuzu Honda Ford Mazda Volvo Chevrolet เป็นต้น เยอะมากครับ เยอะมาก Isuzu ยุคแรกเนี่ย เปิดตัวในประเทศไทยไปร่วมกับตีเพชรเป็นเปิดโชว์รูมในยุคนั้นเนี่ย เป็นยุคบุกเบิกของ Isuzu ยุคนั้นก็จะมี สิบสอง โชว์รูม โคตรเยอะ เยอะมากครับคุณผู้ชม หลังๆก็จะมี Volvo ออกมาด้วยเช่นกันนะครับ โชว์รูมเดิมเนี่ยสำนักงานใหญ่ของพระนครยนตการเนี่ย มันจะมีโชว์รูมด้านล่างก็จะเป็นเชฟโรเลตนะ หลังจากที่เชฟโรเลตปิดตัวลงเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นมิตซูบิชิออกมานะครับ ลืมไปว่ายุคนั้นก็จะมีโรงงานบางชันนะครับ ตอนนี้ก็เกือบหลายปีแล้วนะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะครับ เป็นการประกอบรถยนต์หลายค่ายมากๆ เท่าที่จำได้เนี่ย มันก็จะมี Mazda Honda Tata Foton Hyundai Opel Holden จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น Neta V นะครับ หน้าที่ของโรงงานเนี่ยก็จะเป็นการพ่นสีประกอบตัวถังเป็นหลักออกมานะครับ ไดฮัตสุมิล่าที่เป็นโฉมกระบะเนี่ย โฉมกระบะที่เป็นหลายแบบเนี่ยจะมีหลังคาแคลรี่บอยต่อเพิ่มเนี่ยก็มาจากบางชันนี่แหละนะครับ โฉมกระบะหรือบางโฉมที่มีขายในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะมีเฉพาะแค่ในไทยเท่านั้นที่บางชันไปทำนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เป็นการพูดถึงดีลเลอร์หรือตัวแทนจำหน่ายในตำนานอย่างพระนครยนตการนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลตกหล่นบางช่วงก็ขออภัยด้วย บางยี่ห้อเนี่ยผมอาจจะยกมาไม่หมดซะทีเดียวนะครับ แต่ต้องยอมรับว่ามีเยอะจริงๆในช่วงนั้นนะ ปัจจุบันก็จำหน่ายเปิดโชว์รูมเฉพาะแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยเกือบหลายแห่งในประเทศไทยออกมานะครับ ถือว่าประสบการณ์สูงกันเลยทีเดียว คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน